สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel พอดีผมเลื่อนผ่านนะครับไปเจอ สิ่งที่คุณสรรชัยนะครับได้กล่าวไว้นะครับ เพจสรรชัยทอล์กนะอ่าที่มาเพจสรรชัยทอล์กนะครับ ขออนุญาตมาเล่าสู่กันฟังละกันนะครับ ก็คือประเด็นที่ คุณเลดี้กาก้านะครับ คุณเลดี้กาก้าเนี่ยจากสวีเดนนะฮะ ก็คือโพสต์ ไม่ใช่โพสต์สิคือเหมือนเป็นการ ชี้แจงในมุมมองของเขาอะเนาะอ่ะเราก็ไม่ได้ว่ากันนะครับว่าคนนั้นเม้นไม่ดี พิมพ์ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนมี ความคิดเห็นต่างกันนะครับ คือทางคุณสรรชัยทอล์กเนี่ย เขาก็ได้กล่าวนะครับว่าเลดี้กาก้ารักศิลปินผมเข้าใจนะครับ เลดี้กาก้าไม่ผิดที่จะออกมาปกป้องศิลปินที่เรารัก แต่ผมมอง ว่าขั้นกว่าของการปกป้องเนี่ยคือการช่วยศิลปินแก้ไขปัญหาไม่ใช่การกอดปัญหาไว้กับตัวศิลปิน สเต็ปแรกปล่อยวางก่อนครับอะไรผ่านได้ก็ผ่านไปเลยอะไรยอมได้ยอม จะเอาแบบให้ได้ดั่งใจร้อยเปอร์เซ็นต์มันยากครับ อาจจะต้องเป็นฝ่ายยอมบ้างแม้ว่าในประเด็นนั้นเราจะคิดว่าเราถูก แม้นาทีนี้เราจะไม่ชอบการกระทำหรือพฤติกรรมของฝ่ายหญิง เราก็ถอยห่างจากเขาครับ อย่าไปสนับสนุนแค่นั้นเองเพราะอย่าลืมว่าการละครั้งหนึ่งเขาสองคนก็เคยมอบความสุขให้เรานะ จริงไหมครับก็คือปัจจุบันเขาก็ยังเป็นพ่อและแม่ของลูกทั้งสอง คุณไปด่าแพรวๆเนี่ย ก็เท่ากับด่าหัวใจด่าดวงใจของเขานะครับก็คือลูกทั้งสองโตขึ้นมาเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไงนะ ผู้หญิงนะครับ โดนก็รู้สึกเจ็บแล้วผู้ใหญ่บ้านโดนไหมอ่ะก็โดนเหมือนกัน แต่ผมไม่อยากให้เราไปโฟกัสว่าใครโดนอะไร แล้วจะแก้แค้นแบบไหน จะสง่างามกว่าไหม ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองเป็นอีกแบบ คือตอนนี้ผมว่าเลดี้กาก้าเนี่ยและแฟนๆโตเกียวเลือกได้นะว่าจะก้าวข้ามความขัดแย้งแล้วไปเสพแต่เสียงเพลงเสียงดนตรีเสียงหัวเราะที่ผู้ใหญ่บ้านและน้องๆในค่ายโตเกียวมิวสิก มอบให้หรือเราจะอยู่กับความขัดแย้งนี้ไปตลอดชีวิต มันมีความสุขจริงๆเหรอครับ ทุกครั้งที่เราได้ด่าคนที่เราไม่ชอบมันสะใจจริงๆเหรอครับ เราชอบแบบนี้จริงๆใช่ไหมครับเราจะอยู่กับเรื่อง แบบนี้ตลอดไปใช่หรือไม่ครับ ถ้าตอบว่าใช่มีความสุขกับอะไรแบบนี้ก็คงห้ามไม่ได้ นะ ถ้าทำแล้วมีความสุขทำแล้วสบายใจเนาะ แอดดิว่ามันเป็นอะไรที่โรคจิตมากๆเลย <coughs> นะครับ เป็นอะไรที่ ไม่ดี การใช้ชีวิตเนี่ยนะถ้าเรามัวแต่ไป toxic กับคนอื่นนะครับตัวเราเองจะไม่มีความสุขมันไม่ดีครับมันไม่ work การใช้ชีวิตเนี่ยมันต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโดยแท้จริงมาจากข้างในมาจากใจเราถ้าใจเราไม่อคติเราให้อภัย เรารู้ว่าเราควรทำอะไรนะ แอดดิวเชื่อว่า สิ่งที่คุณสรรชัยกำลังสื่อเนี่ยเป็นอะไรที่ ดีมากๆสำหรับ การเปลี่ยนแนวความคิดจากคนที่คิดอคติไม่ชอบแพรวพราว หรือคนที่ทำร้ายแพรวพราวมาเป็นปีๆนะครับบอกเลยว่าเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆชีวิตคุณอาจจะดีขึ้นก็ได้ถ้าคุณเลิกยุ่งกับเขา นะ คุณเลิกไปว่าร้ายเขาจริงๆประเด็นมันก็มีแค่นี้ก็คือทาง เลดี้กาก้าเนี่ยเขาก็ เม้นนะครับเป็นคอมเมนต์ยาวเลยอะ ยังไงดีจะให้อ่านไหม ถ้าให้อ่านก็อ่ะ ลองฟังดูแล้วกันนะครับ คือแล้วผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไม่เรียกถูกรังแกเหรอคะ คุณบอกว่าฉันไม่ควรไปรังแกเขาแต่เขารังแกคนอื่นได้ยังไงเขารังแกคนอื่นได้เหรอคะ การที่ฉันออกมาปกป้องใครมันคือสิทธิ์ของฉัน ฉันจะถูกฟ้องก็คือตัวของฉันที่ต้องรับผิดชอบเองค่ะ เพราะเลือกมาแบบนี้ฉันอยู่ในทุกๆช่วงเวลาที่ผู้ใหญ่บ้านถูกรุมถูกรังแกฉันสงสารเด็กน้อยคนหนึ่งที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ถึงไม่ใช่ครอบครัวแต่มันก็คือความรักเมตตาที่มอบให้กับศิลปิน เอฟ ซี โตเกียวที่รักเหนียวแน่นเพราะเขารักติดตามเด็กคนนี้มีตั้งแต่ อยู่ฟินแลนด์เห็นพฤติกรรมการกระทำความซื่อสัตย์ความขยันที่เขามี คนถึงรักและ support มากขนาดนี้คนที่เขาเป็น เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านจริงๆเขาจะรักที่ตัวผู้ใหญ่บ้านต่อให้ใครมาปั่นแค่ไหนก็ไม่สำเร็จหรอกค่ะเพราะ เอฟ ซี โตเกียว นะคิดได้ไม่ต้องมีใครจูงค่ะ ก็เข้าใจว่าคุณมีจุดยืนอะเนาะเออแต่ คุณ สรรชัยทอล์กเนี่ยเขาต้องการสื่อให้เห็นว่า ชีวิตคนเราเนี่ยถ้าเรามัวแต่ไปด่าคนอื่นนะครับ อะไรที่มันเป็น toxic จากการที่เราด่าเนี่ยนะ มันผ่านสมองไหมล่ะมันผ่านสมองมันผ่านความนึกคิดของเรานะครับสิ่งที่เราพูดออกไปที่เรา พิมพ์ลงไปเนี่ยนะ สิทธิ์อันชอบธรรมคือการปกป้องแต่ในใจลึกๆแล้วคุณด่าเขาไง ถูกไหม มันคือการอคติหรือเปล่า อคติในใจไม่เปิดใจ มันก็จะทำให้คุณไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิต สังคมเปลี่ยนแวดล้อมแวดล้อมเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนนิสัยคนด้วยนะครับแวดล้อมดีคนก็ต้องดีด้วยฉะนั้นคนดี ก็ต้องอยู่ในสถานที่ไม่ดีได้หมดนะถ้าเรามีจิตใจที่สูง มีจิตใจที่ดีคิดดีต่อให้อยู่ในแวดล้อมที่ไม่ดีเราก็เป็นคนดีได้เพราะจิตใจเราสูงโอเคไหมนะอ่ะยังไม่พอครับ อ่ะต่อครับคุณสรรชัยนะก็กล่าวต่อนะครับว่าเรื่องระหว่างคนสองคนให้เขาเคลียร์กันดีกว่าครับหลายคู่มันอาจจบง่ายๆแต่หลายคู่มันอาจซับซ้อนหลายคู่อาจคุยกันดีๆจบแต่หลายคู่ก็มีอ่ามีปากมีเสียงกันถ้าให้เขาเคลียร์กันเองยังไงก็จบกลับกันถ้ามีคนนอกคอยเติมเชื้อไฟแบบนี้มันยิ่งทำให้จบยากถ้าเรารักศิลปินของเราจริงเราต้องช่วยกันทำมาหากินนะเราต้องช่วย support เราต้องช่วยทำให้เรื่องจบ เขาจะได้เดินหน้าใช้ชีวิตแบบสบายไม่ใช่สาดน้ำมันเข้ากองไฟแบบนี้อ่ะสรุปเลยละกัน อ่าสำหรับตัวผมเองนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยต่างคนต่างอยู่เนาะถ้าเกิดใครชอบแพรวๆก็ตามแพรวๆมานะส่งเสริมสนับสนุนศิลปินส่วนใครที่ชอบพ่อบิ๊กรักพ่อบิ๊กก็ไปส่งเสริมพ่อบิ๊กก็แค่นั้นเองนะไม่มีการเสี้ยมหรือการแซะแล้วก็การปั่นให้เกิดขึ้นนะครับ